กลับเข้าสู่คุยแซ่บShow ในช่วงสุดท้ายกับพิธีกรใหม่ของเราพิงกี้
ค่ะ
ถึงเวลาพิงกี้สัมภาษณ์แล้วนะครับ กับขนมบานอฟฟี่ที่เขาบอกว่าขนมหวานๆจากผู้หญิงหวานๆ
ใช่ค่ะ
แต่เผอิญผู้หญิงนั้นไม่มาเลยชวนใบเฟิร์นมาแทนนะครับ
มา นี่เจ้าของแบรนด์
อ๋อเหรอ
คนนี้เจ้าของแบรนด์
อ๋อนี่เจ้าของเหรอ
ใช่ค่ะเจ้าของแบรนด์
เจ้าของแบรนด์ค่ะช่วงนี้ต้องมาสอบต้องมาถามน้องเฟิร์นก่อนนะคะว่าจุดเริ่มต้นของการทำบานอฟฟี่อันเนี้ยมันมายังไงคะน้อง
ค่ะพี่ คือจริงๆเราเป็นคนชอบทำอาหารอยู่แล้วอะค่ะคือเป็นคนชอบทำขนมแล้ว
ค่ะ
อย่า act ได้ไหมเดี๋ยวถีบตรงนี้เลย
ก็เป็นคน ทีมแล้วไหนคุณบอกว่าเป็นพิธีกรจะไม่รังแกแขกรับเชิญไง
อ๋อขอโทษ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  ไม่ act ครับไม่ act
คือไม่จริงๆแล้วเป็นคนชอบทำขนมชอบทำกับข้าวอยู่แล้วอะไรเงี้ยค่ะแล้วก็คือก่อนหน้านี้เราเคยทำบานอฟฟี่ขายเมื่อประมาณปีที่แล้วปี2ปีที่แล้วประมาณปีที่แล้วอะไรเงี้ยเราก็ทำร่วมกับ คุณเคนซึ่งคุณเคน
ใครอ่ะ เขาคือใครเขาคือใครเหรอ
เป็นอดีต แหมเขาไกลชนะ
พิงกี้ไม่ได้ครับพิงกี้เป็นพิธีกรดีๆ
อ๋อ อ๋อเหรอคะเหรอคะ
ใช่แล้วเราก็ได้แยกย้ายกันไปเจริญเติบโตแล้วเราก็เลยกิจการเราก็ไม่ได้ทำพอตอนนี้เรารู้สึกว่าเราก็ยังมี
อ๋อ
LINE แอดที่มีเป็นลูกค้าอยู่แล้วเขาก็ถามเข้ามาตลอดเลยว่ายังทำอยู่ไหมคะอยากทานอะไรอย่างเงี้ยก็เลยแบบตอนนั้นพอเราไม่ได้ทำเราก็บอกอ๋อไม่ได้ทำแล้วไม่ทำแล้วแต่พอช่วงนี้ที่เรารู้สึกว่าเราว่างจริง
มีเวลา
เราได้อยู่บ้านเราได้พักผ่อนจริงเราอยู่บ้านเราก็ไม่มีอะไรทำเราก็เอามาทำขนมดีกว่าแล้วทำไปด้วยขายไปด้วยคนก็ได้รับประทานขนมแล้วด้วยก็ happy
แล้วคุณไปเรียนการทำบานอฟฟี่ที่ถูกต้องจากที่ไหน
ไม่รู้ถูกต้องหรือเปล่านะที่ทำอ่ะไม่รู้ถูกต้องหรือเปล่าแต่ว่า ชอบกินคือชอบทานอยู่แล้วใช่แล้วเราก็แบบไปดูสูตรจริงๆเราไม่ได้เรียนเลยหนูไม่ได้เรียนทำขนมเลย
หรอ ครูทุกไซส์ที่สั่งจะต้องเป็นถาดเท่านี้
ใช่ประมาณนี้ค่ะ
ประมาณมือหนึ่งใช่ไหม
ประมาณมือเนี่ยฝ่ามือนี้เลย
เดี๋ยว
แล้ว
ขอทำตัวแทนคนดูก่อน
เนี่ย
ได้แล้วคนอ่ะชอบบอกว่าอะไรรู้ป่ะเนี่ยมัน
หอมมาก
เฮ้ยหอม
ใหญ่มากเลยจะกินหมดเหรอ ฉันให้เธอไม่เกิน30นาทีเธอกินหมดถาดแน่นอนฉันมั่นใจ
จริงเหรอ มันอร่อยมันใส่อะไรบ้างในนี้
จริงๆแล้วบานอฟฟี่เนี่ยมันมาจากคำว่า
อ๋อ
banana บวกทอฟฟี่ก็คือการที่เราเอากล้วยมาผสมกับคาราเมล
อืม
ก็จะกลายเป็นบานอฟฟี่จริงๆแล้วสูตรขนมเฟิร์นอ่ะจริงๆแล้วก็จะมีกล้วยมีคาราเมลแล้วก็จะมีช็อกโกแลตด้วยแต่วัตถุดิบต่างๆที่เฟิร์นเอามาทำอ่ะคือเฟิร์นทำเหมือนเฟิร์นกินเองอ่ะคือด้วยความที่เราเป็นคนชอบกินขนมชอบกินของหวานอยู่แล้วเวลาเราจะสมมุติเวลาไปซื้อแล้วเราไม่ถูกใจเราก็จะไม่
อืม
happy เราก็เลยจะชอบทำกินเองเราก็จะใส่วัตถุดิบแบบไม่สนแคร์อ่ะเพราะเรามีความสุขในการทำเฟิร์นก็จะใส่ทุกอย่างของดีของอะไรก็คือลงไม่แบบไม่หวงอะไรเลยอ่ะ
เอาละครับพิธีก
คะ
รคู่พี่นะครับ
ค่ะ
พร้อมหรือยังฮะเพราะว่าหน้าที่พิธีกรคือเราต้องชิม
พร้อมค่ะ
ใช่ดิ
ต้องชิมนะคะ
ไม่ดีก็พูดว่าไม่ดีเลย
ครับ
ดีใจมาก
เฮ้ยเอาจริงนะถ้าไม่ดีพี่จะบอกไม่ดีแต่ถ้าเกิดดีซื้อได้ที่ไหน
ไม่ พูดเลย ถ้าเกิดดีนะคะ Line @sweetpad Line @ ได้ตอนนี้เลย
อีกทีนี่ละแอดไหนนะ
แอดนะคะมีตัวแอดก่อนเลยนะคะแล้วก็คำว่า sweet pad S W E E T P A D sweet pad พัดที่มาจากคำว่าพัดก่อนเนี่ยนะคะ
แล้วไม่นอกจากทำบานอฟฟี่แล้วยังมีเมนูอื่นไหมที่อยากจะทำ
ไม่มีค่ะมีบานอฟฟี่อย่างเดียวค่ะ
มันทำเป็นแค่นี้ครับ
อ่ะแล้วในอนาคต
<laughs> ไม่ทำเป็นก็คือในอนาคตเฟิร์นก็มองอันอื่นๆไว้อยู่แล้วนะคะว่าจะเป็นยังไงว่าจะทำอะไรเพิ่มเติมบ้างแต่นะตอนนี้คือเราทำบานอฟฟี่อยู่แล้วเราก็รู้สึกว่าเราทำคนเดียวเราไม่มีผู้ช่วยไม่มีลูกมือล้างจานเองทำอะไรเองหมด เอาทำไมทำงั้นน่ะ
เอาละครับ เอาละฮะเดี๋ยวเราจะลองชิมเลยนะครับ
ทำไมทำงั้นไม่ เดี๋ยวก่อนทำไมทำงั้นน่ะ ไม่รู้เหรอใส่ face shield อยู่อ่ะ
เฟิร์น
ไหวปะเนี่ย
ไม่รู้
พี่กินไม่ได้ว่ะ
อ้าว ทำไมคุณสองคนเป็นคนอย่างนี้กันน่ะ เอาออกสิ
ลืมตัว อร่อยมากเลยค่ะ
เออเอาออกเออไม่อร่อยคุณพูดเลยไม่ได้เรื่องวัตถุดิบไม่ดี
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว
คุณ
อืม
เฮ้ยเดี๋ยว
พูดเลย
ไม่เลวเลยนะ เฮ้ยมันอร่อยมันจริงๆมันเอาจริงตอนแรกพี่คิดว่าจะไม่อร่อยจริงๆเพราะเป็นน้องก็กะโกหกไง
เฮ้ย
เออ
คือ
แต่มันอร่อย
อันนี้ไม่ได้โกหกนะ
ไม่อร่อยไม่อร่อยจริง
คุณตักไปคุณต้องตักดูชั้นดิคุณต้องตักดูชั้นดิ
จากการที่เราได้ทำโรตีมาเยอะมาก
เออแต่คุณต้องเปิด face shield กินนะคุณอย่ามาโชน face shield อย่างนี้
เรารู้สึกว่ามันไม่หวานเกินไปด้วยอ่ะ
ใช่ใช่เพราะเฟิร์นรู้สึกว่าถ้าหวานอ่ะเอาจริงอ่ะบานอฟฟี่เฟิร์นนะกินเรื่อยๆเพลินหมดถาดแต่ถ้าสมมติว่าหวานอ่ะมันจะกินได้ประมาณชิ้นสองชิ้นเนี่ยวางแล้วเฟิร์นไม่กินหวานเหมือนกัน
มันอร่อยจริงนะเว้ย
ได้ไหม
ในการทำแต่ละถาดเนี่ยต้องใช้เวลานานเท่าไหร่
ก็ใช้เวลานานไหมเฟิร์นทำของเฟิร์นไปเรื่อยๆอ่ะดู Netflix ไปเรื่อยๆเปิดทีวีก็นั่งทำแต่ละ
อืม
นี่
ชั้นแต่ละชั้น
ที่ถามเนี่ยเผื่อลูกค้ามาเยอะเธอจะได้แบบ
ใช่
แล้วแต่ลูกค้าเลยเพราะว่าเฟิร์นอ่ะส่งแค่วันจันทร์วันพุธวันศุกร์ของทุกอาทิตย์แล้วก็ส่งแค่วันละไม่เกิน15ถาดเท่านั้นคือ
จำกัดเวลาถูก
ฮะ
จองคิวได้เลย
เพราะทำไม่ทันใช่ไหม
ใช่เฟิร์นทำคนเดียวส่งคนเดียว
คือต้องบอกอย่างนี้นะครับคุณผู้ชมว่า พอแตะลิ้นปั๊บเนี่ยอย่างแรกเลยเนี่ยไอ้เจ้าตัวสีขาวนี่คือตัวอะไรเนี่ย
วิปปิ้งครีม
วิปปิ้งครีมเนี่ยมันจะละลายที่ลิ้น
ละลาย
ตีเอง
ใช่
เสร็จปั๊บเนี่ยคุณจะสัมผัสได้ถึงเนยแล้วก็นมที่อยู่ในนั้นและเสร็จปั๊บเนี่ยมันจะมีความแข็งของช็อกโกแลตที่มันกรุบกรอบอยู่ด้านล่าง
ใช่
ใช่
แล้วยังมีคาราเมลผสมกับเนื้อของกล้วยซึ่งมันไปผสมกับช็อกโกแลตที่กรุบกรอบเนี่ยมันโดนจริงๆ
กล้วย ค่ะ
แล้วไม่น่าเชื่อว่าถาดนี้นะราคาเป็นแค่ 2,800 บาทเท่านั้น
เดี๋ยว ใครกินเนี่ย 2,800 บาทเนี่ย
เท่าไหร่
คุณดูหน้าจอสิคุณพีเค
เท่าไหร่
เท่าไหร่คะเท่าไหร่
ปกติแล้วเนี่ยนะคะก่อนหน้านี้ที่ขายเนี่ยจะขายราคาถาดละ520แต่ช่วงโปรเดือนนี้เลยนะ
บ้า
มีโปร
ฟังนะเดือนนี้เลยนะปกติ520นะเหลือ450บาทและถ้าคุณสั่ง2ถาดเหลือ880บาท จบไหม
โอ้โห
แป๊บนึงนะ ถ้าถาดละ450วันหนึ่งทำ15ถาด
เออ
ก็ได้ประมาณ 7,000-8,000 กว่าบาทเอง
ดู Netflix ไปทำไปก็ดีกว่าดู Netflix เฉยๆแล้วไม่มีอะไรทำ
จริง
แต่นี่ happy ได้ทำด้วยอ่ะ
สั่งซื้อได้ที่ไหนคะ
Line @sweetpad นะคะก็ถ้าเฟิร์นว่างเฟิร์นก็จะไปตอบเองด้วยถ้าเฟิร์นไม่ว่างก็
เดี๋ยวนะสวีทพัทเหรอ
มีทีมงานตอบใช่
SWEET แล้วก็ PAD
ที่มาจากคำว่าพัดก่อนชื่อเฟิร์น
อ๋อเอาไลน์นะสวีทพัทนะครับเดือนนี้แค่450
สวีทพัดนั่นเอง
บาท
ค่ะ
ใช่
เท่านั้นเอง
ใช่สั่ง2ถาด880บาท
แต่ทำแค่วันละ
ไม่เกิน15ถาด
มันแล้วแต่อารมณ์น้องผมจริงๆเลยนะครับพิงกี้
ใช่
ขอพูดตอนจบค่ะเพราะว่าไม่ได้เป็นพิธีกร
เชิญ
ได้เลย
ค่ะก็เป็นแฟนรายการนะคะที่ใครอยากมีร้าน Delivery นะคะแบบนี้นะคะอยากจะนำมาออกรายการนะคะสามารถ inbox มาได้นะคะที่คุยแซ่บโชว์ค่ะ
วันนี้ต้องขอมอบดอกไม้สวยๆนะคะจาก Gift Flower นะคะ Line @GiftFlower ให้กับพิธีกรเสริมของเรานะคะคุณพิงกี้
ขอบคุณค่ะ
ถาดละ
ด้วย
450 บาทเฉพาะเดือนนี้เท่านั้นกับ Line @SweetPad นะครับ
ครับ
มีความสุขมากๆพรุ่งนี้มาแซ่บกันต่อที่นี่กับคุยแซ่บโชว์สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ได้ไหม
คุยแซ่บโชว์ คุยแซ่บโชว์
ดูรายการคุยแซ่บShow เสร็จแล้วนะคะ อย่าลืมกด subscribe ข้างล่างนะคะ แล้วก็กดกระดิ่งข้างบนด้วยค่ะ